บ่มไว้หลายวันแล้วนะครับ นี่เรามาดูเนื้อของเขา ว้าว นี่คือทุเรียนพันธุ์ก้านยาวที่ปลูกที่จังหวัดสงขลานะครับ นี่เนื้อตอน ถ้าเป็นทุเรียนตัดเนื้อจะไม่เละนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นทุเรียนที่ว่ามันสุกแล้วหล่นจากต้นน่ะ เนื้อก็จะเละหมดเลยนะครับผม นี่เรามาดู เนื้อเขาจะออกสีเหลืองนะครับ นี่ทุเรียนพันธุ์ก้านยาว นี่คือสุกจัดแล้วนะครับผม ตั้งไว้ก่อน เรามาแกะทางหนึ่ง ก็แกะง่ายแล้วนะครับผม ก็เพราะว่าเขาสุกงอม บ่มเอาไว้หลายวันแล้วนะ ก้านยาวนี่หนามก็จะแหลมนะครับผม แทงมือเจ็บเลยนะครับ นี่ทุเรียนพันธุ์ก้านยาว นี่ พูดถึงว่าก็สีสวยนะครับ ปลูกที่จังหวัดสงขลา ภาคใต้ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ทุเรียนพันธุ์ก้านยาว รสชาติก็ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะขอชิมเล็กแล้วกัน มาผ่าดูเม็ดข้างในก่อนนะครับ ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนี่เม็ดเขาจะใหญ่สักหน่อยนะครับผม ไม่เหมือนกับหมอนทองนะครับ แต่ว่าเขามีความเป็นครีมนะครับ เห็นไหม เนื้อเขาจะออกแบบครีมมี่ครีมมี่เลยนะครับผม นี่เม็ดข้างใน